ดรชาทีวีภูมิใจเสนอ
ครับสวัสดีครับคือ ตอนนี้กำลังมีปัญหา ไม่ใช่มีปัญหาที่ว่า ไขข้อข้องใจว่า เอเมื่อวันเมื่อวันอาทิตย์เนี่ยไป ซื้อของมา ก็คือยาฆ่ายาฆ่ายุงนะ ยาฆ่ายุง ที่เป็นแบบขวดแบบนี้นะ ซื้อเมื่อวันเมื่อวันเสาร์ก็จะใช้งานอันนี้วันอะไรวันอังคาร วันพุธใช่ไหมฮะ อ่าวันที่ ยี่สิบ คุณแม่บ้านเนี่ยคุณป้าโสนะฉีดไปหมดขวดหนึ่งนะฮะ ก็คือถ้าถ้าจะฉีดจริงๆคือที่วันจันทร์อังคาร วันนี้วันพุธ แกหมดไปขวดหนึ่ง วันนี้ตกลงนี่จะฆ่ายุงหรือฆ่าเรากันนี่วะอีโส เดี๋ยวต้องถาม โอ้โหฉีดยากันยุง เนี่ยกะจะฆ่ากันหรือเปล่าเนี่ย นะ แล้วขวดที่สอง เนี่ยขวดนี้ผมก็ไปหยิบมาจากห้องนอนของผมนะ คือตอนแรกก็แปลกใจเอ๊ะนะครับเราก็มาดูถังขยะ มันมีขวด ยากันยุงอยู่ เราก็แปลกใจเอ๊ะ อย่าบอกนะว่าเยโส เอ่อฉีดยากันยุงสองวันหมดขวดหนึ่ง ผมก็เกิดเข้าไปดูคนเอาจริงด้วย แม่บ้านโสนี่จะฆ่าเราหรือไงเนี่ย ฉีดไปได้ยังไงยากันยุงเนี่ย สองวันหมดไปกระป๋องหนึ่งนะฮะคุณฉีดยังไงเนี่ย โอ้โห ตายตายตาย นะฮะ อย่างนี้มันจะไหวไหมเนี่ยไม่ได้ ต้องเรียกมาสอบถามต้องเรียกยากันยุงเขาฉีดกันแค่ไม่ ปื๊ดสองปื๊ดนะ คุณเล่นสองวันหมดไปกระป๋องหนึ่งเนี่ยตกลงเนี่ย คุณจะฉีดยากันยุงหรือคุณจะฆ่าผมกันแน่นะเยโส มีเรื่องดราม่าจะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งขออนุญาต ขออนุญาตเช็ดถูนิดหนึ่งดราม่าเรื่องนี้นะฮะเป็นเรื่องอะไรที่ผมผมบอกว่า มัน เออมันก็เล่าเป็นเรื่องอีกอย่างหนึ่งนะ คือ ในช่วงของวันจันทร์วันอังคารเนี่ย วันอังคารเนี่ยนะ ผมนอนที่ห้องนะห้องตรงข้ามซึ่งห้องห้องบ้านพักอยู่ นะครับ ปรากฏว่าเอ๊ะทำไมเรานอน รู้สึกว่ายากันยุงเนี่ยมันมันไม่หายไปสักทีทั้งเป่าพัดลมทั้งเป่าแอร์แล้วเนี่ยกลิ่นยากันยุงมันยังเต็มห้องอยู่ นะ ก็ ก็คือความสงสัยนะแต่ต้องนอนเพราะว่า ก็ต้องเปิดแอร์ไล่เป่าพัดลมจากห้องนอน ทีนี้กลางคืนผมนอนไม่ได้ผมรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีกลิ่นเหมือนยากันยุงอะ มันมันมันไม่หายไปสักทีนึงมันอยู่ ก็ต้องนอนดมนี่แหละ แต่ใจเนี่ย ก็อยากเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะ อ่ะพอรุ่งเช้า ผมตื่นมาดู เนี่ย ยากันยุงเนี่ย พบว่า เอ่อที่ อ่าสวัสดีเจ้าจ๊อบด้วย ที่ถังขยะมันมีขวดไบก้อนนะทิ้งอยู่ขวดหนึ่ง นะ เพราะว่าเอ๊ะ ขวดนี้เราซื้อเมื่อวันอาทิตย์ตอนเย็นเราไปห้างมาแล้วก็ไปซื้อ นะ แล้วปรากฏว่าซื้อเมื่อตอนเย็นของวันอาทิตย์เนี่ย จะฉีดเนี่ยก็คือวันจันทร์กับอังคาร แต่ปรากฏว่า ทำไมมันหมดเร็วจัง <laughs> ทำไม ทำไมเราฉีดเราซื้อมาขวดขนาดนี้ ซื้อขวดใหม่เลยนะ ไอ้ทำไมมันหมดเร็วจังเราก็ไปเจอ ขวดยากันยุงอะที่ถังขยะ เราก็หยิบมาตั้งเลยเอ๊ะ เราซื้อวันอาทิตย์ นะ และคืนวันอาทิตย์นี่ไม่ได้ฉีดเพราะว่าเรานอน แล้วก็จันทร์กับอังคารเนี่ยเราให้แม่บ้านฉีดแม่บ้านซึ่งเราจ้าง คุณแม่บ้านเนี่ยมาทำความสะอาด นะ ดังนั้นเราก็ต้องสันนิษฐานว่า แม่บ้านเราเนี่ยแม่บ้านที่เราจ้างมาดูแลบ้านเนี่ยต้องฉีดยากันยุงสองวันหมดหนึ่งหนึ่งกระป๋อง คือคืนวันอังคาร นะ เอ่อเพราะว่าคืนวันจันทร์ไม่ได้ฉีดแปลว่าต้องฉีดคืนวันอังคาร เพราะว่า เรานอน เอ้ยมันต้อง เออต้องคืนวันจันทร์สินะเพราะคืนวันอาทิตย์เนี่ยเราไม่ได้ฉีด วันจันทร์ อ่าเขาฉีดวันอังคารนะโอเคเขาต้องฉีดวันจันทร์หมดหนึ่งกระป๋องอย่างแน่นอนเราตั้งตั้งข้อสันนิษฐานนี้ อ่ะ เราก็ผิดสังเกตทำไมเรานอนเรารู้สึกว่ามันคัน นะครับกับที่นอนเราก็คันยุกยิกยุกยิกเอ๊ะมันเป็นอะไรนะ และกลิ่นยากันยุงมันก็เต็มห้องเลยนะเราก็พยายามไล่ อ่ะพอมาวันนี้ ก็เลยเรียกคุณแม่บ้านเข้ามาคุยกับ ป้าโส ป้าโสมาหาหน่อยสิครับ มาหน่อย ป้าโสก็ถามว่ามีอะไรเหรอท่านด็อกเตอร์อ่ะมาหน่อยมาหน่อยอธิบายหน่อยสิเป็นยังไง อ่าช่วยอธิบายหน่อยว่า ฉีดยากันยุงยังไงบ้างครับ คุณป้าก็ตอบว่าก็ป้าก็มองว่าก็ฉีดไปฮะหมดทั้งขวดเลยฮะ ฮะ ฮะ ขวดเดียวนี่นะฉีดวันเดียวหมด ค่ะคุณป้าฉีดหมดเลยค่ะ ป้าโธ มีหน้าล่ะวันนี้นะครับห้องข้างๆก็โทรมารายงานเขามารายงานว่าท่านด็อกเตอร์ กลิ่นยากันยุงมันฟุ้งไปทั้งโอ้ยห้องข้างๆเนี่ยเขาอยู่กันไม่ได้เลยยากันยุงอ่ะมันฟุ้งไปหมดเลย <laughs> ผมนึกบางอ้อแล้ว เคยบอกอ๋อคุณป้าแค่ฉีดยากันยุงอะวันเดียวหมดขวด โอ้ยพระเจ้าช่วย นี่ ท่านลองคิดดูสิว่า แต่เอายังไงดีเนี่ยผมก็เลยบอกคุณป้า ยากันยุงเนี่ย ขวดหนึ่งนี้อย่างต่ำนี่สองอาทิตย์นะ นะฉีดแค่ให้ยุงมันหนีออกจากห้อง แต่คุณป้าเล่นฉีดวันเดียวหมดขวดนี้แล้วผมจะอยู่ยังไงนี่มีหน้าล่ะ คืนวันอังคารนี่ผมนอนไม่ได้เลยนะมันคันยุกยิกยุกยิกไปทั้งตัวแล้วกลิ่นยากันยุงเนี่ยผมก็เปิดทั้งแอร์ไล่เอาพัดลมนี่นะพัดลมเนี่ยเอา นะพัดลมตัวนี้นะผมไปช่วยเป่า นะมันยังไม่หายอีกนะผมก็เลยตั้งข้อสังเกตอ๋อดราม่า คุณป้าไม่รู้คุณป้าแกนึกว่าเป็นน้ำหอมด้วยเป็นยา เป็นน้ำหอมปรับอากาศด้วย เป็นยากันยุงด้วย นี่ใบก้อนโอ้โหตายตาย ผมบอกโอ้ยคุณป้าทำนี้ได้ยังไงเนี่ยถ้าผม ถ้าเกิดผมมานอนหมดสติ นะครับตายไปในห้องจะทำไงอ่ะ ก็คุณป้าก็ไม่รู้อ่ะคุณป้าก็ฉีดหมดขวดเลยบอกโอ้ตาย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  เราบอกอ้าวแล้วคุณป้ารู้ไหมเนี่ยเนี่ยมันคืออะไรแกอ๋อก็เป็นยากันยุงแล้วจะฉีดยังไงวันเดียวหมดขวดเนี่ยมันจะฉีดยังไงเนี่ยหมดกระป๋องเนี่ย บอกโอ้ตาย <laughs> ปวดหัวเลยเราบอก นะแกก็รู้แล้วเป็นยากันยุงแกเคยใช้อยู่แต่ไม่คิดนะครับว่าแกจะฉีดวันเดียวหมดกระป๋องอะ คืนเดียววันเดียวนะวันวันอังคารเนี่ย ฉีดหมดกระป๋องเลยจนห้องข้างๆครับ ตอนนี้เขารายงานบอกว่าเขาว่าอยู่ไม่ได้เลยนะเพราะว่า ฉีดที่ห้องผมเนี่ย ห้องที่สองอ่ะห้องที่สามเขายังได้กลิ่นเลยอ่ะ จงคิดดูสิว่าเขาอยู่ไม่ได้อ่ะ หืมสุดยอด กลัวก็บอกก็ไม่รู้นะเห็นด็อกเตอร์เจ้าสำอางนะฮะ นะครับอนามัยจัด ต้องเช็ดน้ำยาฆ่าเชื้อทุกวันป้าก็เลยฉีดยากันยุงสมดขวดเลยไอ้บอกกระป๋องเลยบอกโอ้โหคุณป้า คุณป้าเล่นอย่างนี้นะครับมันจะไม่ได้ผมจะไม่สำอางหรอก ผมจะตายก่อนไม่ใช่ได้หรอก <laughs> ไอ้ยากันยุงนี่นะ โอ้ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะ ก็เป็นดราม่าอย่างหนึ่งที่บอกว่าเออเฮ้ย ยังมี คนที่ไม่เข้าใจเรื่องยากันยุงอยู่อีกไอ้นี่เหรอ นะโอเคก็ จบดราม่าเรื่องของยา ฉีดยากันยุงวันเดียวฉีดหมดกระป๋องเลยนะฮะโอ้โหสุดยอด <laughs> สุดยอดจริงๆผมนึกว่าแกแกล้งนะนะ ไอเรานึกว่าเอ๊ะคุณป้าสูทำไม ฉีดยากันยุงวันเดียวหมดกระป๋องเลยเหรอ นึกว่าแกเอาไปฉีดที่อื่นด้วยแกบอกเปล่าฉีดที่ห้องเดียว ห้องตารางไม่เท่าไหร่เนี่ยแกฉีดหมดเป็นกระป๋องเนี่ยโอ้โหตาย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  มีหน้าล่ะผมเนี่ยผื่นขึ้นเลยนะ ผื่นขึ้นข้างหลังอ่ะ เอ๊ะมันคันอะไรมันนอนแล้วมันคันเพราะว่า แกฉี่ทั้งแบบฉี่แบบสุดๆอ่ะนะฉี่สุดๆแล้วมันคงไปตกอยู่กับพวกพื้นที่นอนด้วย นะ บอกโอ้หมดเลยวันนี้ก็เลยคุยกันสักพักหนึ่งบอกว่าไม่ได้ ยากันยุงมันอันตรายเขาฉีดแค่สองสามปื๊ดตามซอกแล้วให้ยุงมันบินหนีแล้วก็เปิดประตูให้มันบินหนีออกมานะไม่ใช่ไปเล่นวันเดียวฉีดหมดขวดอย่างเงี้ยหมดกระป๋องเงี้ยผมจะนอนอยู่ยังไงนะมันก็ตกพวกเศษเคมีมันก็ตกอยู่บนที่นอนผมเนี่ยก็ป้าไม่รู้นี่แหมเห็นบอกอนามัยจัดก็เลยฉีดให้ซะเต็มที่หมดกระป๋องหนึ่งเลยบอกโอ้ตายตายตายเจ้าช่วย <laughs> นะต้องมาใช้น้ำยาเช็ดไอ้ไอ้ครีมมาแก้ผื่นอีกต่างหากอีกได้นะดราม่านะครับฉีดวันเดียวหมดหนึ่งกระป๋องนี่เรื่องจริงนะผมไม่ได้โม้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยหมดแล้วเนี่ยเนี่ยหมดเนี่ยซื้อมาแล้วแค่ฉีดวันเดียวหมดเลยนะฮะนะสุดยอด